บรรยากาศมาคุมาอีกแล้วครับ โอ้ดูเมฆเคลื่อนที่ก็ดูมีเสน่ห์ดีนะครับสวยงามดี ว้าว พ่อค้าแม่ขายหนักเลยครับทีนี้ ตลาดเย็นอะไรเงี้ยนะครับ บอกว่ากาดไม่ตกกาดไม่ตกที่ไหนตกแต่ตรงกาดนั่นแหละครับ <laughs> เละเทะไปหมด โอ้สวยงาม พาดูเมฆบรรยากาศมาคุครับอีกสักพักนึงก็ สัตว์ประหลาดก็จะออกมาต่อสู้กันแล้ว สวยงามดีจริงๆที่นี่บุรีรัมย์ นะครับรถมีน้ำใจปลอดภัยทุกเส้นทาง ด้วยความปรารถนาดีจากช่างหนึ่งบุรีรัมย์ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย